คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาทางคลื่น FM 95.75 MHz
ร่วมผลิตรายการโดย สวทเพชรบุรี และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี
เพชรบุรีถิ่นที่เราเกิดกายพวกเราทั้งหลายมักเรียกกันว่าเมืองเพชร ของกินมากมายที่เที่ยวทั้งหลายล้นสวยเสด็จแต่ว่าได้ที่เพชรมีแต่ต้นตาลเยอะแยะ ฟังจากงานนาเราก็พากันทำตาลตาลตะโนดนั่นหวานแสบไส้แสบพุงเคี้ยวแหละ แต่กว่าจะได้ตุ้มเหงื่อในกายไปลายแม่ต้องนั่งเคี่ยวจนเหงื่อแช่ทั้งอัดทั้งแปะยังค่อยจะมีนะ
คนยากคนจนค่อยมีคนเข้ายากเข้าไกล คอมเมนต์กลิ้งโคลนสาบควายพูดด้วยได้ไหมเดี๋ยวเสื่อมศักดิ์ศรีจะรวยจะจนขีดเลี่ยว่าพ้นความเป็นพี่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะครับ
ลองเกลอยากจนบาง
สมนายาอ้อนเก็บ
วันนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่อาจารย์
วันนี้วันตรงกับวันที่20วันอังคารที่24นะครับเดือน มกราคมพ.ศ. 2555นะครับตรงกับวันขึ้น1ค่ำ เดือน3ปีเถาะนะครับ
แล้วก็วันนี้อยู่กัน2คนครับอาจารย์อาคเณย์ กายสอนกับผมปริญญา ศรีสุคนธ์นะครับ
ครับก็ ในวันที่24มกราคมเนี่ยนะฮะ เป็นวันที่342ในปีอธิกสุรทินนะฮะปีนี้
เหลืออีก
2 วันครับนะเหลืออีก342วัน
342วัน เราก็จะปีใหม่แล้วครับดีใจด้วย
ครับก็มีเหตุการณ์สำคัญที่น่าสนใจนะฮะเมื่อปีพ.ศ.
<laughs> ครับ
2543เนี่ย God Army นะฮะบุก
อันนี้จำได้
นะบุกโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี
2543 เป็นที่ฮือฮา
นะ แล้วก็เข้ายึดนะผมจำได้วันนั้นเนี่ยมีนักเรียนผมคนหนึ่งตอนนั้นผมเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพปราณบุรี แล้วก็มีนักเรียนผมคนหนึ่งแกขึ้นรถไปแล้วแกตกรถหัวฟาด ผมก็เอาไปส่งโรงพยาบาลคืนนั้นแหละครับ
ครับที่
ที่ราชบุรีเลยแกก็ผ่าเลย
ราชบุรี เจอไหมฮะ
ก็ผ่าก็พอเช้ามา
รอด
<laughs> God Army ก็ยึด นะพอดีผมออกมาตอนกลางคืนแล้วก็จะขับรถเข้าไปใหม่พอขับรถเข้าไปก็ปรากฏว่าครูที่เขาไปซ้อมกีฬาอยู่นั่นเขาบอกยึดแล้วอาจารย์ยึดแล้วอาจารย์เราก็ไม่รู้ยึดแล้วคืออะไร
เข้าไม่ได้ละ
ก็ปรากฏว่า God Army นี่ยึดเข้าไปนะครับแล้ว ครับแล้วก็
2543
หลังจากที่ไปเยี่ยมเด็กหลังจากเหตุการณ์ปกติแล้วก็ไปเยี่ยมเด็กเนี่ยเขาสามารถเล่าเหตุการณ์นะฮะในคืนที่วิกฤตที่สุด พอเขาอยู่บนตึก แล้วก็มองลงไปเห็นกำลังยิงกัน
นั่นผ่าตัดแล้ว
ครับเพราะว่าผมเดินเข้าไปนั้นยังมีร่องรอยกระสุนร่องรอยเลือดอะไรอยู่เพราะว่าเข้าไปตอนเช้าอีกวันนึง นะตอนนั้นก็ตำรวจค้นแต่ว่าเป็นห่วงเด็กเพราะว่าตกไปแล้วต้องผ่าตัดสมองเลย
ครับ
นะฮะเหตุก็เพราะว่าเขานั่งบนรถ ปิกอัพ
ไม่ได้จับหงาย
นะ นั่งไปอัพแล้วก็หล่นลงไปนะ
หลัง ต้องระวังนะฮะการนั่งท้ายรถปิกอัพเนี่ยดีโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้เนี่ยกฎหมายออกในเรื่องของรถที่เข้ากรุงเทพ
ครับ
ขึ้นทางด่วนนี่ต้องมีหลังคาคลุมนะ
คือโดยหลักเนี่ยการนั่งบนกระบะรถปิกอัพเนี่ยมีอัตราความเสี่ยงสูงมากครับในการเสียชีวิตเพราะถ้ารถ
สูงมาก ลงไปนั่งในกระบะไม่เป็นไร
ครับคือนั่งในกระบะนี่ก็เสี่ยงอยู่แล้วเพราะว่าถ้ารถเกิดตกข้างทางอะไรแล้วกระเด็นแล้วรถทับเนี่ยก็เสียชีวิตกันมาเยอะ
น้อยหน่อย ที่เราจะเห็นพวกแรงงานต่าง
ครับ
ที่ออกไปงานต่างๆอะไรเนี่ยเวลาเกิดอุบัติเหตุก็เสีย
ครับก็นั่งในกระบะนะฮะเมื่อก่อนผมสอนวิชาเรื่องความปลอดภัย
ชีวิต ครับ
นะฮะแล้วก็เห็นลูกศิษย์ผมเนี่ยจะทำงานไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
อืม
เวลาเขาจะไป ปักเสาที่ไหนก็ตามเนี่ยนะฮะเขาจะเอารถใส่เสาแล้วเขาจะขี่เสากันไปโดยบนรถบรรทุก
ครับ อันนั้นอันตรายกว่าอีก
โอ้โหผมก็บอกว่าโอ้ยนี่มันอันตรายที่สุดเลยนะเนี่ยคุณทำอย่างนี้ได้ไงคนเนี่ยควรจะไปรถคันหนึ่งหรือนั่งให้เป็นระเบียบแล้วเสาเนี่ยควรจะไปรถอีกคันหนึ่งก็บอกทำไม่ได้หรอกอาจารย์
เพราะ
มันไม่มีงบประมาณขนาดนั้นที่จะมีรถให้คนนั่งแต่เดี๋ยวนี้นี่
โอ้โห เพียบแล้ว
ทางการไฟฟ้าก็เปลี่ยนแล้วนะฮะเปลี่ยนความคิดนั้นเพราะว่าผมสอนมา20กว่าเกือบ30ปีแล้วมั้ง
ดีฮะประสบความสำเร็จฮะ20 กว่าปีเพิ่งเปลี่ยนความคิด
เขาก็เปลี่ยนแล้วฮะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วฮะการประเภทขี่เสาแล้วรถวิ่งไปบนถนนเนี่ยเพราะว่า พอรถมันเกิดเสียการทรงตัวมันไปหลบอะไรสักนิดหนึ่งเนี่ยรถมันไปหล่นแค่ตะแคงข้างทางเนี่ยเสาก็ไปทับคนตายแล้ว
ครับไม่ได้อาจจะไม่ได้ตายด้วยอุบัติเหตุแต่ตกรถแต่เสาทับ
นะฮะมัน ครับ นะฮะจริงๆมันไม่ควรตายนะฮะอยู่ในรถตกข้างทางอะไรเนี่ยถ้าอยู่ในรถนะใส่ safety belt ถูกต้องหรืออยู่ในเครื่องป้องกันที่ดีเนี่ยมันก็ทำให้ปลอดภัย
มีอะไรเกิดขึ้นอีกเมื่ออดีตที่ผ่านมาครับอาจารย์
ก็เป็นวันเกิดนะฮะของพระเจ้าเฟเดริกที่2แห่งรัสเซียนะฮะแล้วก็มีวันเกิดดาราคงไม่ต้องพูดถึงนะฮะเป็นวันเกิดของคาร์ดินัลนะไมเคิลมีชัยกิจบุญชูพระสังฆราชอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะฮะเป็นประมุขทางศาสนาคริสตจักรในประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นวันถึงแก่กรรมของวินสตันเชอร์ชิลนะเมื่อปี 2508 นายกรัฐมนตรีอังกฤษนะครับแล้วก็วันเสียชีวิตของคุณทองใบทองเปาทนายความนักเขียนหนังสือพิมพ์
ไม่เป็นไร ของคริ สตจักร ครับ อันนี้คุณเซอร์วินสตันเชอร์ชิล ครับ วันนี้ ปีหรือ 2 ปี
2554 ปีที่แล้วนี่เองนะฮะครับก็ถือว่าเป็น
ปีแล้วเองนะฮะ อาจารย์ทองใบนี่เป็นทนายเป็น ที่ปรึกษาของเพชรภูมินะฮะ
ครับ
หนังสือพิมพ์เพชรภูมิด้วย
ก็เป็นก็เสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วแหละฮะแต่ว่าเป็นคนที่
ครับ
มีประวัติโชคโชนนะฮะนักต่อสู้ที่โชคโชนนะฮะ
น่าสนใจว่างๆต้องมาคุย นะฮะ ครับผม
ในวงการนะเป็นนักสู้แล้วก็ทำเพื่อประชาชนนะฮะโดยปกติคนเราก็เป็นอย่างนี้ฮะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ ถ้าเกิดแล้วไม่ตายนี่ลำบาก
ก็ไม่ลำบากเท่าไหร่แต่ว่า <laughs> ตายช้าๆหน่อย
<laughs> นะ
นะตายเร็วก็ไม่เป็นไรนะ
ตายเท่าที่จำเป็นแล้วกันฮะถ้ามันจำเป็นต้องตายก็ตายซะไม่เป็นไรนะแต่ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี
เราเอาเรื่องปฏิทินจันทรคติเนี่ยมาบอกทุกวันนะฮะเพราะว่าปฏิทินทาง
หลายคนถามเหมือนกันอาจารย์ว่าทำไมถึงย้ำที่อาจารย์สุรพล ต้องอ่านถึงปฏิทินจันทรคติอยู่บ่อยๆ
ครับปฏิทินจันทรคตินี่เป็นปฏิทินที่มันสัมพันธ์กับชีวิต
เป็นความเป็นไทยนะ
นะครับความเป็นไทยแล้วก็มันบอกลักษณะของน้ำขึ้นน้ำลงได้
ครับ
นะฮะน้ำ
ข้างขึ้นเนี่ยน้ำจะขึ้นเนี่ย
ข้างขึ้น ข้างขึ้นข้างแรมน้ำก็ขึ้นนะฮะ <laughs> พอดวงจันทร์ขึ้นนะฮะ
ฮะ
พอดวงจันทร์ขึ้น ขอบฟ้าเนี่ยนะฮะ
อ่า
ปั๊บน้ำก็จะขึ้นเต็มตลิ่ง
ครับ
ในทะเล
อ่า
แต่ว่าเวลามันไหลเข้ามาเนี่ยมันจะไหลเข้ามาตามแม่น้ำลำคลองนะฮะถ้าอย่างเป็น บางตะบูนเนี่ย
อืม
นะก็ประมาณชั่วโมงนึง
ครับ
นะถ้าถึงวัดเขาตะเขาเนี่ยก็ประมาณ2 ชั่วโมง
นั่นคือน้ำขึ้นจากทะเลน้ำทะเลหนุนนั่นเอง
ครับ การหนุนเต็มที่นะฮะมันจะหนุนตอนนี้น้ำทะเลค่อนข้างเยอะคือหนุนถึงแบบแถวแถววัดกุด
อืม อืม
นะฮะระยะทางจาก ทะเลมาก็ประมาณ10กว่ากิโล
ครับ
นะฮะ10 กิโลเศษๆแต่ว่า น้ำทะเลที่สูงจากระดับน้ำทะเลปกตินะฮะจากน้ำลงถึงน้ำขึ้นเนี่ย3 เมตร 90 เซน
ครับ
นะครับมันก็ไม่ได้ท่วมอะไรมากมายนะ ในเขตจังหวัดเพชรบุรีเนื่องจากว่าวิถีชีวิตของคนเพชรบุรีที่อยู่บริเวณด้านปลายน้ำนะฮะแถวอำเภอบ้านแหลมเนี่ยวิถีชีวิตเขาจะอยู่กับการขุดร่องลำประโดงร่องสวนมีคลองสาขาเนี่ยเยอะแยะเพราะ
ลำปะดงไหนเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงลำปะดงลำปะดงคืออะไรเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักละ
ลำ ครับ คือลำ ก็คือคลองน้ำที่ขุดขึ้นมานะฮะขุดขึ้นมาเวลาพอน้ำขึ้นมามันก็จะไหลเข้าคลอง
ครับ ครับ
แล้วมันก็จะกระจายน้ำออกไปแผ่เป็นบริเวณกว้างตามลำประโดงทั้งหลาย
อืม ครับ
นะฮะเป็นร่องสวนลำประโดงอย่างเงี้ยมันก็จะไหลเต็มไปหมดเลยน้ำมันก็ไม่ถูกเบียดขึ้นมาตามลำน้ำให้สูงขึ้นมา
อืม ครับ ก็มีการพักชะลอคล้ายๆก้างปลา
คล้ายๆกลางป่าคือมันจะกระจายเป็นในพื้นที่ต่างๆแม่กลองเพชรบุรีนี่จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าถ้า
ออกไปข้างๆเขาจะเรียกลำปะโดง
ครับแต่ผมเคยไปดูงานที่ปราจีนบุรี
นะฮะ ครับ
นะน้ำที่ปราจีนบุรีนี่น้ำทะเล3 เมตร 90เหมือนกันคือสูง3 เมตร 90เท่าเพชรบุรีเพราะน้ำมันต้องขึ้นเท่ากันอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ใช่
แต่3 เมตร 90เนี่ยน้ำที่ปราจีนบุรีเนี่ยไหล ในแม่น้ำจากฉะเชิงเทราถึงปราจีนบุรีใน65 กิโลน้ำเค็มขึ้นถึง65 กิโล
เพราะไม่มีลำปะโดงคอยชะลอน้ำ
มันไม่มีลำประโดงวิถีชีวิตไม่ใช่แบบของเรา
อืม
จริงๆแถบฉะเชิงเทราเมื่อก่อนนี้ก็เป็นลักษณะเป็นลำประโดงเป็นร่องสวนนะฮะแต่เดี๋ยวนี้
มันโดนเปลี่ยนโดยระบบอุตสาหกรรมนะ
เปลี่ยนฮะ นะเพราะฉะนั้นเหตุที่น้ำทะเลท่วมกรุงเทพเนี่ยแล้ว
เพราะ
เพราะมันเปลี่ยนเมืองนะ เปลี่ยนเมืองจากที่เป็นร่องสวนในกรุงเทพมหานครกลายเป็นเมืองคือถม คนกรุงเทพเนี่ย
ครับ
เวลาจะปลูกบ้านเนี่ยจะโง่3 ชั้น
<laughs> โง่ชั้นที่หนึ่ง
โง่ชั้นที่ 1คือเอาดินมาถม
<laughs> โง่
นี่ก็ต้องถมก่อนจริงๆไม่ต้องถมก็ได้เพราะโง่ชั้นที่
ไม่งั้น เออ
2ก็คือตอกเข็มลงไปในดินแล้วก็นั่งร้านนะฮะนั่งร้านปูเพื่อไอ้ฐาน ซีเมนต์เนี่ยบนดินซึ่งจริงๆมันไม่ต้องถมดินก็ได้ เพราะว่าทำรากฐานเสร็จแล้วเนี่ยก็ปูแผ่นสำเร็จนะฮะบ้านมันก็ลอยอยู่บน
ครับ อ่า คือไม่จำเป็นต้องเอาดินไปกองไว้
นะ ไม่ต้องจำเป็นต้องเอาดินไปกองไว้ทำให้
น้ำมันก็จะมีที่อยู่ของเขา
ครับมันจะใต้ถุนมันจะสูงไง
อ่า
สูงขึ้นมาสักเมตร 50 เซน 80 เซนอะไรข้างล่าง
อ่า
มันก็จะว่าง
ครับ
ทีนี้พอเอาบ้านไปติดดินอย่างนั้นปัญหาโง่ที่3ก็คือต้องฉีดปลวกครับเพราะปลวกมันจะขึ้นบ้าน
อ่า เออ
ที่เรียกว่าคนกรุงเทพนี่ปลูกบ้านโง่3
โง่สามชั้น
ชั้น นะทำให้บ้านเนี่ยและที่รับน้ำก็ไม่มีไง
เออ
ที่พอที่
ไอเดี๋ยว แบบนี้เอามาใช้คนเพชรได้นะอย่างโง่สามชั้นนะครับนะฮะไม่ต้องถมขึ้นมามาก
มันทำให้บ้านเนี่ยมันกินที่ไปโดยเปล่าประโยชน์แล้วไอ้ที่ที่ขุดดินแถวสุพรรณแถวอะไรที่มาถมโอ้โหกว่าจะมาถึงเนี่ยดินในกรุงเทพเนี่ยคันหนึ่ง
เออ ค่าขนส่งอีกนะ
โอ้แพงมาก
อืม
ดินจากสุพรรณบุรีจากแถวแถวอ่างทองอะไรเนี่ยนะต้องลงเรือมาก่อนนะ
ครับ อืม
ขุดเนี่ยใส่เรือมาก่อน
อ่า
แล้วก็ลากมาตามลำน้ำเจ้าพระยา
เพื่อมาถมในกรุงเทพ
แล้วก็ขนขึ้นรถแล้วก็เอาไปวิ่งคันหนึ่งเนี่ย5-6 พันบาท
แล้วสภาพกรุงเทพมันคล้ายๆพื้นแผ่นที่อยู่บนฟองน้ำมันเคลื่อนตัวอ่อนไหวได้ตลอดยิ่งเอาดินมาถม
เกือบหมื่นบาท ใช่ ใช่ฮะ ครับ
มันก็ยิ่งหนักยิ่งจม
ครับมันไม่จำเป็นต้องถมหรอกเพิ่งยกระดับได้ใต้พื้นบ้านแล้วปัญหาเรื่องปลวกก็จะมีนะ
ใช่ ฮะ
ปีหนึ่งเนี่ยถ้าน้ำมันท่วมสักครั้งเนี่ยเรื่องมดเรื่องปลวกเนี่ยจะหายไปเลยนะ
อ๋อนี่แสดงว่าเป็นวิธีธรรมชาติ
คุณไม่ต้องฉีดปลวก ครับ
อืม
คนโบราณเนี่ยถามว่าเราอยู่กันโบราณในบ้านใครฉีดปลวกบ้างไม่มีอะฮะเพราะปีหนึ่งน้ำมันท่วมพอท่วมมันก็จะ
ใช่ หายไป
เหลือน้อย
ก็น้ำมาปลากินมดปลวก
ครับมันจะควบคุมโดยธรรมชาติไง
อืมอืม อืม
แต่ว่าเราลืมวิถีชีวิตอย่างนี้
แต่เมื่อก่อนท่วมเราก็ไม่เดือดร้อนนะผมไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่สนุกด้วยซ้ำ
ไม่ค่อยเดือดร้อน นะแล้ว
แต่ตอนนี้อพยพของลำบากมากเลยหนัก
ครับแล้ววิถีชีวิตของคนที่อยู่ในประเทศไทยขณะนี้เนี่ยพอเราเกิดปัญหาแทนที่เราจะไปดูภูมิปัญญาแต่โบราณว่าเขาอยู่กันยัง
ครับ ดูถูกด้วยซ้ำ
ครับนะเราจะไปเอาญาติเราจากเนเธอร์แลนด์นะฮะมาออกแบบระบบน้ำในประเทศไทย
ซึ่ง อนิจจา ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย
วันนี้
<laughs> คนไทยเนี่ยรู้เรื่องน้ำของไทยดีที่สุดแล้ว
แต่คนกรุงเทพก็ฟังนี่เขาจะมาอัดเอาหน้าสถานีนะฮะจะลำบาก
ไม่ใช่เรื่องของเราครับเป็นเรื่องสถานี <laughs> แต่ว่าข้างขึ้นข้างแรมที่เราบอกคุณผู้ฟังทุกวันเนี่ยนะครับ ได้โอกาสในการที่จะบอกลูกหลานด้วยนะ
ครับ
ว่าอย่าลืมเนี่ยมันสอนในเรื่องของภูมิปัญญาแม้กระทั่งเราอาจจะเคยเรียนสมัยเด็กประถมอย่างผมยังเคยรู้ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างเคยรู้อาจารย์
ครับ ครับ
แต่พอจบประถมผมก็คืนอาจารย์ด้วย
ครับแล้วก็ช่วงนี้นะฮะวันนี้วันขึ้น1ค่ำ2ค่ำ3ค่ำ4ค่ำ5ค่ำเนี่ยนะฮะ
ครับ
ดวงจันทร์มันจะ ใกล้โลกนะฮะใกล้โลกมากเพราะฉะนั้นครับแล้วก็อยู่ด้านเดียวกับดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้นน้ำในทะเลมันก็จะขึ้นสูง
แรงดึงดูดก็สูง ครับ
แล้วก็เป็นช่วงที่เดือนธันวาเนี่ยดวงจันทร์จะอยู่ใกล้โลกมากที่สุดมันจะขึ้นสูงสุด เพราะฉะนั้นในแถวแถวถนนในตลาดบ้านแหลมวัดลักษณารามอะไรต่ออะไรเนี่ยน้ำจะขึ้นนองเลยนะฮะแต่จะเป็นการขึ้นสูงของน้ำทะเลครั้งสุดท้ายนะในรอบปี
อ่า ปีหนึ่งก็ประมาณปลายธันวา
ครับ ครับเพราะว่าแนวของโลกดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยมันอยู่ในแนวเดียวกันแล้วก็
ครับ
ดวงจันทร์ในใกล้โลกมากที่สุดหลังจากนั้นดวงจันทร์จะค่อยๆห่างโลกออกไป
อ่า
นะฮะปัญหานี้ก็จะหมด
ครับ
นอกจากนี้ปรากฏการณ์ที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งผมเคยถาม ไม่ใช่ถามเด็กนะถามครูของผมว่ารู้ไหมว่าปีนี้เนี่ยเดือน8 2หนเขาบอกมีด้วยเลยอาจารย์เดือน8 2หน
อ้าว
นะ
ทำไมถึงไม่รู้
เดือน8 2หนเนี่ยเกิดจากการที่เรานับเดือนไทยแบบจันทรคติ
ครับ
นะฮะเดือนไทยแบบจันทรคติเนี่ยมันจะมี30วัน
ครับ
กับ29วัน
อืม
มีเดือนขาดด้วย
อืม
29วันกับ30วันพอสัก4ปีเนี่ยนะครับ
มันก็ต้องชดเชย
มันต้องชดเชยด้วยเดือนอะไรเดือน 8ใช่ไหมฮะ
อธิกมาส อ่า
เดือน8เดือน8ก็ ต้องมี2หน
อืม
เพื่อชดเชยวันที่มันขาดไปแต่ถ้า สุริยคติเนี่ยเขา เดือนหนึ่งนี่มี30วันกับ31วัน
ครับเขาชดเชยไปแล้ว
นะ เขาชดเชยไปแล้วแล้วก็พอ4ปีมันยังขาดอยู่อีกประมาณวันหนึ่งเขาก็ชดเชยโดยการเพิ่มเดือนกุมภาพันธ์
อืม ขี้โกง
นะอีก1วันเป็น29วันนะครับเพราะนั้นใครที่จะทำอะไรนะครับ
ดูให้ดี
ทำวันที่29เนี่ยจะดีครับเพราะ4ปีจะมีครั้งไม่ต้องฉลองบ่อยๆ
นะแต่หลายๆคนอุทธรณ์นะเด็กๆบางคนบอกเกิดวันที่29เนี่ยแหมกว่าจะได้ฉลองวันเกิดกับเขาทีเนี่ยโอ้หลายปี
ใครเกิด 20 อ๋อ ผมไม่ต้องฉลองบ่อยแล้วฮะวันเกิดอ่ะ
แต่วันเกิดจริงๆเขาบอกว่า ต้องไปทดแทนบุญคุณคุณแม่นะเพราะว่า
อ่า
วันเกิดนี่เป็นวันที่คุณแม่เจ็บปวด
ครับ
นะครับแต่ว่าที่เจ็บปวดกว่านั้นคือลูกพอโตขึ้นมาเนี่ยลูกไม่รักดีบางคนบอกว่าแม่ถ้ารู้อย่างนี้เอาขี้เข้ายัดปาก
อ่า
<laughs> หรือไม่ก็ อนิจจาโตมาแทนที่จะเป็นคนดีกลายเป็นขายวัวส่งควายเรียนซะได้
อ่า ก็วันเกิดมันมีอยู่สองอย่างนะฮะว่าเราระลึกพอครบรอบวันเกิดเนี่ยเราระลึกถึงความดีงามนะที่เราทำไว้เราเกิดมาแล้วเราทำอะไรที่ดีงามมาก
ไม่เรียนอีก ครับ ครับผม
อันนี้เราระลึกไว้
อันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆวันนี้24
ครับ ครับ 24 มกราคมก็อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้ว
นะฮะมกราคม ครับ
นะฮะก็เรานับนะเว
เงินเดือนออก <laughs>
ลานับเดือนเนี่ยมันมีความสำคัญนะฮะ
ครับ
ถ้าเงินเดือนจะออกเนี่ยรู้สึกเดือนนี้มันจะช้า แต่ถ้าส่งรถเนี่ยนะครับเดือนเนี่ยมันจะเร็วเดี๋ยวเดือนเดี๋ยวเดือนทีเดียว
เร็วเหลือเกิน นะ
บางทีมันก็เท่ากันนะฮะแต่ความอะไรความรู้สึกของเราเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกัน
นะ ชำระหนี้นะเวลามันไวเหลือเกิน
อ่า มันเดี๋ยวเดือนเดี๋ยวเดือนอุ้ยเดี๋ยวต้องจ่ายอีกแล้วแต่เงินเดือนเนี่ยรอว่าเมื่อไหร่มันจะออก
เอาละครับประชาสัมพันธ์ก่อนสักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะพักในช่วงแรกเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันสำหรับ ท่านที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวาระสำคัญของ กิจกรรมดีๆและสิ่งที่จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวที่ดีของพี่น้องชาวเพชรบุรีนะครับก็ขอเชิญว่า
ครับ
ในโอกาสที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีนะครับ มีการ ดำริในการ ทำโครงการ จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์หินอ่อนนะครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ขึ้นที่บริเวณหน้าอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี ท่านใดที่มี ความประสงค์นะครับที่จะร่วมทำบุญแล้วก็เป็นอนุสรณ์ไว้จน ตราบเท่าชั่วลูกชั่วหลานเนื่องจากเป็นอนุสาวรีย์ที่เป็นหินอ่อน
ครับ ครับ
น่าจะเป็นพระองค์เดียวนะครับที่สร้างด้วยหินอ่อนนะฮะ
ครับ ครับครับ
ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งด้วยการ โอนเข้าทางบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทยสาขาเพชรบุรีชื่อบัญชีมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 4 เลขบัญชี 703 0 27084-3 นะครับ หรือนะฮะเช็คขีดคร่อมนะครับสั่งจ่ายมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 4 หรือเงินสดนะครับมอบโดยตรงกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี หรือธนาณัติสั่งจ่ายผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าปน.จังหวัดเพชรบุรี ติดต่อนะฮะ